สวัสดีครับ ผมโค้ชกังฟูคนนำเกมสร้างการเปลี่ยนแปลงครับ ครั้งนี้ผมจะมาแนะนำกระบวนการเกมที่ผมใช้ในหลักสูตร สื่อสารสร้างความสัมพันธ์ เพิ่มพลังงานสำเร็จครับ ก่อนจะเริ่มต้นในส่วนของกระบวนการเกมตรงนั้นครับ ผมขอเท้าความถึงกระบวนการหลักที่ใช้ในในหลักสูตรสื่อสารสร้างความสัมพันธ์นี้ก่อนนะครับ นั่นคือ ที แอนด์ จี ซี หรือ Training and Group Coaching ครับ หลักการง่ายๆก็คือทำให้ผู้เรียนครับ ได้สำรวจตัวเองครับ มองเห็นตัวเองยอมรับตัวเองและอยากเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของผู้เรียนเอง นั่นคือหลักการทั้งหมดภาพรวมของหลักสูตรสื่อสารนี้นะครับ มาพูดถึงกระบวนการเกมแรกที่ผมจะใช้ครับ นั่นก็คืออ่าเป็นกระบวนการที่ผมเรียกว่าตั้งชื่อว่า Change ครับ นั่นคือกระบวนการยอมรับการเปลี่ยนแปลงครับ เพราะหลักสูตรนี้ครับต้องการให้ผู้เรียนครับจบเรียนจบไปแล้ว สามารถสร้างพฤติกรรมใหม่ สร้างอุปนิสัยใหม่ และมีผลลัพธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นกิจกรรมแรกจะต้องทำให้ผู้เรียนครับ เคยชินหรือยอมรับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ กิจกรรมนี้ครับผมจะชวนผู้เรียนครับสำรวจตัวเองระหว่างที่ผมให้ทำกิจกรรม ข้อตกลง สาม ข้อครับ ข้อที่หนึ่งคือลดอายุ ข้อที่สองครับคือการทำงานเป็นทีม และข้อที่สาม ข้อสุดท้ายครับเป็นเรื่องของการขอความร่วมมือในการทำกิจกรรม ในกระบวนการข้อตกลงทั้งสามข้อนี้ครับผมจะเน้นการมีส่วนร่วมโดยการให้ผู้เรียนครับได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายครับ เช่นเวลาลดอายุผมก็จะถามผู้เรียนว่าอยากเหลืออายุสักเท่าไหร่ให้เป็นวัยรุ่นนะครับ การทำงานเป็นทีมผู้เรียนจะได้พูดคุยกันกับคนใหม่ๆกับเพื่อนใหม่ๆทำความรู้จักคนอื่นๆด้วยนะครับ สุดท้ายครับก็ขอความร่วมมือในการทำกิจกรรมทั้งหมดครับ โดยภาพรวมสำหรับกิจกรรมนี้ครับผู้เรียนจะได้เห็นความรู้สึกตัวเอง เวลาที่ต้องเจอกับอะไรใหม่ๆนะครับพฤติกรรมใหม่ๆที่แสดงออกมา เช่นการลดอายุเขาจะต้องคึกคักนะครับ มีการส่งเสียง ข้อตกลงข้อที่สองเป็นทีมก็คืออาจจะต้องพูดคุยกับคนใหม่ๆนะครับ ความรู้สึกเหล่านั้นระหว่างที่ทำกิจกรรมครับ เขารู้สึกแบบไหน หลังจากจบกิจจบกิจกรรมทั้งหมดครับ ผมก็จะให้เขาได้สำรวจตัวเองครับ ว่าเวลาเขาทำกิจกรรมกับผมกิจกรรมเชนนี่นะฮะเขารู้สึกอะไร เขามีความคิดแบบไหนอยู่ในช่วงนั้น เช่นบางคนครับก็จะคิดว่ารู้สึกว่าโหสนุกดีนะครับ ตื่นเต้นมีความสุข หรือบางคนครับพอได้ทำอะไรใหม่ๆครับก็รู้สึกอึดอัด ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า ดีหรือเปล่าทำดีหรือเปล่าครับ พฤติกรรมเหล่านี้หรือความรู้สึกเหล่านี้ครับไม่ใช่เรื่องผิดครับสำคัญคือกิจกรรมนี้ผมให้ผู้เรียนได้สำรวจตัวเองว่าเขาเห็นอะไรในความคิดความรู้สึกของเขา และผมจะชวนผู้ผู้เรียนคิดต่อครับว่าเขา อยากจะเปลี่ยนแปลงความคิดหรืออุปนิสัยเหล่านี้ได้แบบไหนได้บ้าง นะครับเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงในจุดไหน อาจจะไม่อยากเปลี่ยนแปลงก็ได้ หรือถ้าอยากเปลี่ยนแปลงครับ ผู้เรียนอยากจะเปลี่ยนแปลงในจุดไหน สิ่งสำคัญที่สุดครับสำหรับหลักสูตรสำหรับกิจกรรมเชนนี้ครับก็คือผู้เรียนจะได้เห็นว่า ได้เรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เรื่องยาก การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้ครับ ก่อนมาเรียนผู้เรียนอาจจะมีมีอุปนิสัยในการสื่อสารแบบหนึ่งเช่นเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดจาไม่ค่อยสื่อสาร พอเรียนจบไปครับเมื่อผู้เรียนต้องการอ่า อ่าต้องออกไปแล้วมีพฤติกรรมใหม่อ่าอยากเอาไปทำพฤติกรรมใหม่ครับแน่นอนครับช่วงเริ่มต้นผู้เรียนอาจจะรู้สึกอึดอัด อ่าแต่นั่นเป็นธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงครับผู้เรียนจะได้เรียนรู้จุดนี้ครับว่าในการเปลี่ยนแปลงเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้เลย นะครับ โดยในขั้นตอนแรกอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดไม่แน่ใจเหมือนกระบวนการเกมที่ผมนำไปใช้นำนำพวกเขามาเล่นเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นครับผมจะชวนผู้เรียนคิดถึงสิ่งที่ผู้เรียนครับอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการสื่อสารชวนคุยเล่นๆนะครับให้เขาลองคิดดูว่าถ้าวันนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของการสื่อสารสร้างพลังเนี่ยครับเขาอยากทำเรื่องอะไร นั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างการเปลี่ยนแปลงในส่วนของการสื่อสารในหลักสูตรนี้ครับ ขอบคุณครับ